ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนาคนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็ เอา ชุดวัดใจนะคะ เอาชุดวัดใจนะคะ <laughs> เอาชุดวัดใจบนนะคะ เอาชุดวัดใจบนนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะ แต่จะเป็นชุดบนนะคะ เป็นชุดบนนะคะ เป็นชุดบน เนี่ยค่ะ เป็นชุดบนนะคะ เป็นชุดบน ที่ว่านาคทำไว้นะคะ แล้วนาคก็จะเอาดับชุดนี้นะคะ จะเอาดับชุดนี้มาตัดในนี้ให้เลยนะคะเนาะจะเอาดับชุดนี้มาตัดในนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคขอ อนุญาตย้อนนิดนึงนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ดูนะคะ งวดที่แล้วหวยออก272นะคะ272นะคะ แต่ทีนี้ว่านาคเด่นไปถามว่าถูกไหมก็คือถูกนะคะ แต่นาคบอกว่าถ้าไม่ดับตามนาคก็คือให้รูดนะคะ ก็คือให้รูด หลักเลขมันก็จะมาอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือนาคก็คืออยากตัดให้มันเหลือน้อยนะคะ นาคก็เลยตัดนะคะ แล้วนาคก็เอาดับ ดับชุดนี้นะคะ ก็มีดับ8ดับ2ดับ4นะคะ ก็คือมาดับเนาะก็คือหลัก2คือมันหลุดนะคะ แต่จริงๆแล้วนาคก็จะพูดบอกทุกๆครั้งนะคะ แต่ถ้าไม่ดับตามนาคก็คือให้รูดเลย นาคคิดว่าหลักเลขมันไม่น่าจะไปไหนนะคะ แล้วงวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะก็มาแล้วนาคทำเสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ นะคะ ตัดดับนะคะ แล้ววันนี้นะคะนาคก็จะมาตัดดับให้นะคะ ก็จะเอาดับชุดนี้นะคะ มาดับในนี้ให้ ดับชุดนี้นะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะในหนึ่งปีนะคะ ใน1ปี ก็จะหลุดไม่เกิน3งวดนะคะ ก็จะหลุดไม่เกิน3งวด เพราะฉะนั้นแล้วคือจริงๆแล้วนะคะ ก็คือ นาคจะพูดบอกอยู่เสมอนะคะว่า คือ ต้นปี กลางปีแล้วก็ปลายปีทั้งหมดจะมีอยู่3งวดนะคะทั้งหมด1ปีจะมีอยู่3งวดนะคะ1ปีจะมีอยู่3งวดนะคะ1ปีจะมีอยู่3งวดที่หลุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคืออันนี้ก็ประมาณเดือนพฤษภานะคะมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา พฤษภานี่ก็คือเดือน5นะคะเราก็ต้อง คือ เขาเรียกว่าระมัดระวังเรื่องการดับนะคะเพราะว่าใน1ปีมันจะหลุดอยู่3ครั้งต้นปีกลางปีปลายปีนะคะต้นปีกลางปีปลายปีมันจะหลุดอยู่แค่นั้น มันจะหลุดอยู่3งวดนะคะเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวมาดู ว่า ชุดนี้นะคะน่าจะดับ คือมันจะดับตัวไหนได้มั่งนะคะมันจะดับตัวไหนได้มั่ง พอที่จะ อยู่ไหมเนาะ <laughs> แต่ทุกอย่างนะคะที่นาคเอามาเด่นนะคะ ที่นาคเอามาเด่นนะคะดูนะคะทุกอย่างที่นาคเอามาเด่นนะคะก็จะมี เด่นงวดนี้นะคะเน้นไปหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ชุดนี้ดูนะคะชุดนี้จะ เป็นหลักสิบหน่วยนะคะที่นาคจับขั้วกันขึ้นมาแล้วที่นาคจับขั้วกันขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือนะคะนาคจะพูดบอกอยู่เสมอเลยนะคะว่า ถ้าสูตรนี้ของเขาไม่หลุดไปไหนนะคะถ้าสูตรนี้ของเขาไม่หลุดไปไหนนาคก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่า หลักเลขมันจะต้องนะคะก็คืออยู่ในนี้1 2 3 4 5 6คือในชุดนี้นะคะมันจะมีอยู่6ล็อกมันจะมีอยู่6ล็อกนะคะชุดนี้นะจะมีอยู่6ล็อก จากที่10ชุดนะคะก็ ชุดนั้นคือตัดไปแล้วนี่ก็คือเดี๋ยวนะคะ ชุดนี้นาคลงไปแล้วนะเนี่ยค่ะ อย่างชุดนี้นะคะใน1หลักมันตัดออกไปแล้ว2มันจะเหลืออยู่8ตัดออกไปแล้ว2คือจะเหลืออยู่8แล้วถ้าเราเอามาทำเป็นชุดวัดใจนะคะก็คือจาก8ตัดออกไปอีก2มันจะเหลืออยู่แค่6อันนี้คือจะเหลืออยู่แค่6นะคะมันก็จะตีวงแคบ ก็จะตีวงแคบ ให้แคบมากกว่าเดิมนะคะหมายถึงว่าจาก10มันเหลือ6น่าคิดว่า ถามว่ามันเยอะไปไหมถ้าในความรู้สึกของหน้านะคะหน้าก็ยังว่าเยอะไปแต่มันดีตรงไหนคะดีตรงที่ว่า มันเน้นบนให้เน้นล่างให้นะคะของหน้าคือเน้นให้นะคะบนคือบนล่างคือล่างนะคะบนคือบนล่างคือล่างบางทีบางครั้งนะคะหน้าก็อาจจะทำไม่ละเอียดมากนะคะเนาะแล้วแต่ว่ามีเวลานะคะแล้วแต่ว่านาคจะมีเวลานะคะเนาะใช่นาคก็พยายามนะคะพยายามวนมาทำหลายๆรอบนะคะหมายถึงว่า ถ้ามีเวลานะคะ นาคก็จะเอามาพูดหลายๆครั้งนะคะเนาะใช่จะมาพูดหลายๆครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวนาคจะตัดให้ดูนะคะ อย่างชุดนี้นะคะดูนะคะ อย่างชุดนี้05 05มีไหมเอ่ยมีค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น05นะคะ แล้วก็27 27 27นะคะ เดี๋ยวนะ27มีค่ะเนี่ย คือนี้นาคจะตัดในภาพรวมก่อนนะคะ เดี๋ยวนาคก็ไปเน้นหลักให้ทีหลังนะคะ นาคตัดในภาพรวมให้ก่อนนะ อันนี้78นะคะ ดูนะคะ78 78อันนี้09 09มีไหมเอ่ย32เดี๋ยวนะคะ หลัก3แล้วก็54 54มีนะคะ81แล้วก็14แล้วก็14 14 36 36 36เดี๋ยวนะคะ หลัก3อ๋อนี่ค่ะ3663คือตัวเลขมันจะกลับไปในตัวนะคะ ตัวเลขจะกลับในตัวนะคะ87 78ไม่มี18 18ไปแล้ว41หลัก1 41ไม่มี69เดี๋ยวนะคะ69 69ก็ไม่มีนะคะ ใช่ไหมไม่มี90 90ก็มี23 23ก็ไม่มีนะคะ45 72แล้วก็96คือตัดได้แค่นี้นะคะ ตัดได้แค่นี้และทีนี้ว่าแล้วทำยังไงนะคะ เราถึงจะตัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้ ตัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้นะคะ ตัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้นะคะ ดูนะคะ ตัดเราจะตัดให้มันเหลือน้อยกว่านี้ก็คือ เราต้องหา นะคะ หา ดับเดี่ยวนะคะ หาดับเดี่ยวที่ดับอยู่นะคะ ที่ดับอยู่แล้วก็แม่นๆนะคะ คือมาดับนะคะเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มานาค ติ๊กตัวไหนไว้มั่ง เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ดับนี้น่าเคยลงไว้แล้วนะคะ ดับ เด่นนะคะดูนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าขออนุญาตเก็บชุดนี้นะคะ เพราะว่าดับไปแล้ว หลักนะคะ หลักที่นาคจะเด่นนะคะ นาคก็เด่นไปตามนี้นะคะ หลัก3หลัก4หลัก2หลัก1นะคะ นาคเอาหลัก3หลัก4หลัก2หลัก1มาเป็นหลัก10หน่วยนะคะ มาเป็นหลัก10หน่วยนะคะ เราก็ดูไปที่หลัก3นะคะ เดี๋ยวนาคจะติ๊กอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ หลัก3หลัก4แล้วก็หลัก2แล้วก็หลัก1นะคะ ทั้งหมดจะ4หลักนะคะ ดูนะคะ หลัก3นะคะ ดูนะคะ หลัก3หลัก3เนี่ยคือมันเป็น6ชุดนะคะ มันเป็น6ชุด มันเป็น6ชุดนะคะ6ชุดตัด ออก1มันก็จะเหลืออยู่5ชุดนะคะ แล้วก็หลัก4นะคะ หลัก4หลัก4นี้ก็คือตัดออกไป1ชุดนะคะ ก็จะเหลืออยู่5ชุดเหมือนกันนะคะเนาะ แล้วก็หลัก2นะคะ หลัก2ตัดออกไป1ชุดนะคะ ก็จะเหลืออยู่5ชุด แล้วก็ หลัก1แล้วก็หลัก1นะคะ หลัก1ตัดออกไป1มันก็จะเหลืออยู่5ชุด ชุดนี้เป็นชุดกันนะคะ ชุดนี้เป็นชุดกันนะ ชุดนี้ชุดล่างเนี่ย ด้านล่างนี้คือเป็นชุดกันนะคะ อันนี้หน้ากัน5นะคะ เด่นนะคะ นาคเด่นไปที่3ที่4ที่2ที่1อันนี้นาคตัดในภาพรวมๆให้ดูก่อนนะคะ นาคตัดในภาพรวมๆให้ดูก่อน เด่นงวดนี้นะคะ เด่นหลัก10หลักหน่วยนะคะ ชุดนี้เป็นเด่นหลัก10หลักหน่วยนะคะ ชุดนี้คือเป็นชุดวัดใจนะคะ เป็นชุดวัดใจ เป็นชุดวัดใจ16 พฤษภา64นะคะ16 พฤษภา64นะคะ ดูนะคะ เป็นชุดวัดใจนะคะ เป็นชุดวัดใจนะคะ เพราะว่าชุดนี้นะคะ จริงๆแล้วถามว่ามันตัดออกมาแล้วเนี่ย มันเหลือแค่เนี้ย มันถามว่าโอเคไหม ถ้าเป็นส่วนตัวของหน้านะคะ อันนี้นะ ถ้าเป็นส่วนตัวของหน้านะคะ หน้าก็ยังถือว่า ถ้าชุดนี้1 2 3 4 5เหลือ5ชุดนี้ก็เหลือ5 1 2 3 4 5ชุดนี้ก็เหลือ5ชุดนี้ก็เหลือ5 แต่ทีนี้นะคะดูนะคะ แต่ทีนี้ เดี๋ยวนะคะ ที่นาคทำแยกข้างนอกไว้นะคะ ที่นาคทำแยกด้านนอกไว้นะคะ จริงๆแล้วน่ะ คือนาคก็ไม่อยากจะตัดเยอะหรอกนะคะ <laughs> ถ้าตัดเยอะน่ะ เดี๋ยวมันจะดับพลาดอีก นี่แหละเรื่องของเรื่อง แต่วันนี้นะคะ แต่วันนี้นาคก็จะเอา ดับในภาพรวมๆคือลงให้ดูก่อน เดี๋ยวมาเจอกันอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือพูดคุยกันก่อนหวยออกนะคะ พูดคุยกันก่อนหวยออก แต่วันนี้ก็คือนาคมาตัด ให้ดูประมาณนี้นะคะ หลักเลขตรงนี้นะคะ หลักเลขตรงนี้จะเป็นหลักเลข10หน่วยนะคะ แล้วเลขในนี้ไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้นะคะ ดูนะคะ ไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้ หมายถึงว่า อย่าง3 4อย่างเงี้ยก็คู่กันไม่ได้นะคะ อย่าง3 2อย่างเงี้ยก็คู่ไม่ได้3 1อย่างเงี้ยก็คู่ไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะมาคู่กันได้ คือในเลขชุดนี้จะมาได้แค่1ตัวนะคะ ในเลขชุด4ตัวนี้จะมาได้แค่1ตัว1หลักเท่านั้น ถ้าหลัก3มาก็คือ3มีอยู่แค่นี้ ถ้าหลัก4มาก็คือ4มีอยู่แค่นี้ ถ้าหลัก2มาก็คือมีอยู่แค่นี้ ถ้าหลัก1มาก็คือมีอยู่แค่นี้ ทุกอย่างนะคะ ถ้าตั้งแต่ต้นสูตรถูกทุกอย่างคือถูกหมด แต่ถ้าสูตรมันหลุดนะคะ ตั้งแต่ต้นจนมาถึงชุดวัดใจคือหลุดหมดทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างก็คือ เปอร์เซ็นต์มันเท่ากันนะคะ อันนี้คือใจนาคให้นะ คือเปอร์เซ็นต์มันเท่ากัน 99 เท่ากัน นาคก็เชื่อนะคะว่าสูตรมันน่าจะยังไม่ไปไหนนะคะ นาคเชื่อนะคะว่าสูตรน่าจะยังไม่ไปไหนนะคะ น่าจะอยู่ นาคคิดว่าน่าจะอยู่ น่าจะอยู่นะคะ น่าจะอยู่ นาคคิดว่านะคะ น่าจะอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ คือสูตรเลขอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ แต่ทีนี้ว่านาคอะไม่มีเวลาที่จะมากองมาก คือนาคก็มีงานนะคะ นาคก็เข้าใจ แต่นาคก็พยายามนะคะ พยายามที่ คือกลางคืนนาคก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ นาคก็มานั่งดูสูตร ทวนสูตร ดูแบบไหนยังไง คือบางทีมันก็ยังพลาดเลย เห็นไหมงวดที่แล้ว คือมันดับ2มา แต่จริงๆแล้วนาคจะพูดบอกอยู่เสมอนะคะ ถ้าใครมีเลขอยู่ในใจหลัก10หลักหน่วยแม่นๆ จริงๆอะสูตรนาคเยอะมาก เดี๋ยววันไหนนะคะ นาคจะถ่ายให้ดูในห้องที่นาคเก็บสูตรหวยไว้นะคะ คือมันจะเป็นเหมือนห้องสมุดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคือเวลาไปรื้อสูตรอะ มันต้องใช้เวลาเดี๋ยววันไหนนะคะ เพราะว่า ช่องของนาคน่ะคือไลฟ์สดได้แล้วนะคะ ช่องของนาคก็คือไลฟ์สดได้แล้ว แล้วก็ คือนาคก็ผ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผ่านกฎของ YouTube แล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะมีขึ้นช่องขึ้นว่าไลฟ์สดได้ แล้วก็โพสต์ได้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้นาคเก่งก่อนเนาะ คือจริงๆนาคยังทำไม่เป็นนะคะ นาคก็ถามลูกเหมือนกันเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องมันจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เวลาทำงานเนาะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาในไลน์ก็ยังเข้ามาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเครื่องนั้นจนเดือนพฤษภาแล้วเนี่ย คือยังซ่อมไม่เสร็จนะคะ คือทางศูนย์นะคะ ก็คือนาคโทรไปแล้วนะคะ คือเขายังทำให้ไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าคือมันต้องต่อคิวเนาะ ไอ้นาคก็เข้าใจนะคะ คือเวลาเราส่งซ่อมอย่างเงี้ย คือยังไงมันก็ต้องตามคิวอ่ะ มันไม่ได้เหมือนที่เราอยากได้ไงคะ แต่วันไหนนะคะ เดี๋ยว แต่เขาก็นัดนะคะว่าเดือนนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเดือนไหนนะ เอ้ย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นวันไหนนะคะเนาะ เดี๋ยวนาคก็จะให้ลูกสอนเครื่องนั้นให้นะคะ เพราะว่ามันน่าจะถนัดมือกว่านะคะ เวลาเราไลฟ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นาคก็คือความมั่นใจนะคะ อันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ <laughs> เดี๋ยวมีเพื่อนๆพี่ๆมาคอมเมนต์นะคะ ว่านาคพูดเยอะ จริงๆไม่พูดเยอะนะคะ แต่คือเราทำอะไรเราก็ต้องอธิบายตรงจุดนั้นนะคะ ก็เหมือนกับหน้าค้าขาย เวลาหน้าค้าขาย เวลาลูกค้าจะมาซื้ออะไร หน้าก็ต้องอธิบายตรงที่ว่าลูกค้าจะเอานะคะ นั่นแหละ ลูกค้าเขาถึงจะซื้อ เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร โฆษณาสรรพคุณนะคะ ว่าอย่างนี้อย่างนี้ ก็เหมือนนาคทำสูตรหวยเงี้ย นาคก็ต้องอธิบายให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็นาคทำสูตรหวยแล้ว จะให้นาคไปพูดอย่างอื่นนะ มันก็ไม่ใช่นะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วคือนาคก็น้อมรับนะคะ ที่ <laughs> พี่ๆคอมเมนต์มานะคะ ก็คือไม่เป็นไรค่ะ คือคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แบบไหนคือรับได้หมดเนาะ เพราะว่านาคเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ ใช่ นาคเป็นคนอารมณ์ดี แล้วก็คือไม่ซีเรียสกับของพวกนี้นะคะเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นาคก็เชื่อนะคะว่าถ้าสูตรเขายังอยู่นะคะ คือตัวเลขหลักเลขมันน่าจะอยู่ประมาณนี้ เพราะนาคก็ทวนไม่รู้จะทวนยังไงแล้ว เดี๋ยวนาคขออนุญาตดู แต่จริงๆอะนาคทำไว้แล้วนะคะ นาคทำไว้แล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอ นาคใส่ถุงมือนาคก็ไม่ถนัดเนาะ คือมันเดินยาวมากเลยนะคะ สูตรเนี้ยมันเดินยาวมาก ถึงว่านาคจะตัดไม่ถูก แต่คือในล็อกเลขอะในล็อกจำนวนเลขที่นาคทำขึ้นมาเนี่ย ในล็อกจำนวนเลขที่นาคทำขึ้นมาเป็นชุดวัดใจเนี่ย ตัวเลขของเขามันจะอยู่ในนั้นเลยนะคะ ตัวเลขของเขามันจะอยู่ในนั้นเลย นาคก็ถึงกล้าพูดไงคะ ใช่ นาคกล้าพูดนะคะ ว่าสูตรมันเดินดี เพราะว่าสูตรชุดเนี้ยคือ เนี่ยคือมันจะมาตามล็อกที่นาคทำไว้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคจะนับให้ดูนะคะ ว่ามันเดินยาวขนาดไหน นาคอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ ว่าเวลานาคทำเนี่ยคือมันเป็นยังไงเดี๋ยวนะคะ แต่นาคก็ให้ดูทั้งหมดไม่ได้นะคะเนาะใช่ นาคก็ให้ดูทั้งหมดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะคะ10 11 12 13 14 15 16 17 17เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะมันเพิ่งมาหลุดเมื่อตอนงวด ทั้งหมดเดินมา16งวดเพิ่งมาหลุดงวดที่ออก270ที่ออก270ไม่มีเลยไม่มีในล็อกเลยอันนั้นคือหลุดนะคะแล้วก็ กลับมาเดินอีกก็คือ1 2 3กลับมาเดินอีกก็คือ3งวดนี้นะคะ เดินมาทั้งหมด16งวดแล้วก็หลุดไป1งวดแล้วก็เดินมาอีกเนี่ย3งวด เนี่ยค่ะ มันก็เดินยาวๆนะคะปกติแล้วคือ ถ้านาคเอาเด่นหลัก10หลักหน่วยขึ้นมาถูกอ่ะนาคก็คิดว่าตัวเลขมันน่าจะอยู่ตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนาคก็ตัดในภาพรวมๆให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนาคจะกองตัวดับเดี่ยวอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวนาคก็จะมาทำ ตัดให้อีกรอบนึงก็คือพูดคุยก่อนหวยออกนะคะ แล้วก็จะมาตัดดูแล้วนาคก็จะเน้นไปดูว่า มันจะเน้นไป ในหลักไหนได้ จะเน้นไปในหลักไหนได้นะคะ จะเน้นไปในหลักไหนได้นะคะดูนะคะ เนาะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวก็กดติดตามนาคไว้นะคะเดี๋ยว ไปดูอีกชุดหนึ่งก็คือพูดคุยก่อนหวยออกนะคะเดี๋ยวนาคก็จะมาเน้นให้นะคะว่า คือมันน่าจะ ไป ในแนวทางหลักไหนนะคะมันก็มีหลัก3หลัก4หลัก2หลัก1นะคะแต่5นี้น่ากันนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวล็อกนอก มันเป็นตัวล็อกนอกนะคะ แล้วก็เลขในนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะมาคู่กันนะคะ32ก็คู่กันไม่ได้นะคะ31ก็คู่กันไม่ได้34ก็คู่ไม่ได้32ก็คู่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีในนี้ ก็คือเอาออกได้เลยเนี่ย อย่าง53เนี่ย53นี้ก็ไม่ได้นะคะ53นี้ก็คือไม่ได้นะคะ ใช่53เนี่ยก็คือถ้าเป็นชุดเนี้ยที่นาคคัดออกมาเนี่ยคือ53 53นี้ก็ไม่สามารถที่จะคู่กันได้นะคะ เดี๋ยวนะคะนาคขออนุญาตดูแป๊บนึง คู่กันได้ไหมอ๋อถ้าตามล็อกเลขที่นาคทำไว้นะคะ หลักห้าหลักห้าแยกไว้นะมันมีนะคะ ก็คือเพราะฉะนั้นแล้วคือ53นี้ก็ยังตัดออกไม่ได้นะคะ53นี่คือก้ำกึ่ง53นี่คือก้ำกึ่งนะคะ มันจะมีล็อกเลขของมันอยู่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะนาคก็ลงให้ดู ตัดในภาพรวมนะคะ ตัดในภาพรวมให้ ชุดนี้คือเป็นชุดวัดใจบนนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจออีกชุดหนึ่งก็คือพูดคุยก่อนหวยออกแล้วก็ดูนะคะว่า คือถ้าตัดอีกรอบนึงอ่ะ คือตัวเลขมันจะอยู่ในลักษณะแบบไหนจะเหลืออยู่ประมาณกี่ชุดนะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตามนาคด้วยนะคะเนาะคือจะเข้าจะหลุดคือทุกอย่างก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ แต่นาคก็จะพยายามนะคะ แต่ชุดที่นาคทำไว้นะคะ ชุดที่นาคทำไว้นี้ก็คือเหลือไม่เยอะนะคะ ชุดนี้นะที่นาคทำเขาเรียกว่าทำชนกับชุดนี้นะคะ มันก็จะเหลืออยู่ แต่ละหลักนะคะ แต่ละหลักก็จะเหลืออยู่ไม่เยอะไม่เยอะอย่างนี้นะคะ อันนี้ถ้านาคตัดออกไปแล้วนะคะ มันจะเหลืออยู่2 4 5มันจะเหลืออยู่5แต่ถ้าเป็นชุดนี้นะคะ ที่นาคตัดออกไปมันจะเหลืออยู่ประมาณหลักละ3ชุด ล็อกละ3ชุดนะคะ แต่นาคขออนุญาตกองก่อนนะคะ แล้วนาคจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งพูดคุยก่อนหวยออกนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาในไลน์นะคะ เดี๋ยวให้นาคได้โทรศัพท์มาก่อนนะคะ เดี๋ยวนาคจะแจ้งให้ ทราบอีกทีนึงนะคะเนาะใช่เผื่อมีอะไรจะได้คุยกันได้ แต่บางทีบางครั้งมันก็อย่างว่านะคะเนาะเพราะว่านาคก็ไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะคะ เพราะว่า นาคก็คือทำงานหลายอย่างนะคะเนาะใช่ที่ร้านก็คือ คือนาคก็มีร้านค้านะคะเนาะแต่จริงๆแล้วถามว่า มันก็ไม่ได้ลำบากนะคะ ร้านค้า แต่ทีนี้ว่าคือลูกค้าจะเข้าออกอยู่ประจำนะคะนาคก็ไม่สะดวกเนาะแต่ถ้ามีธุระอะไรจริงๆก็คือโทรได้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเข้าไปที่ ทัก inbox เข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ทำลงให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงก็คือ ชุด วัดใจพูดคุยก่อนหวยออกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ